สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับครูประถมศึกษาในศตวรรษที่ 21 มีใครทราบไหมคะว่าในศตวรรษที่ 21 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากศตวรรษที่ 20 บ้าง ถ้าเกิดยังไม่ทราบนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ จากศตวรรษที่ 20 สู่ศตวรรษที่ 21 ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ทำให้เกิดเครือข่ายโทรคมนาคมดิจิทัล ที่เชื่อมโยงโลกในแต่ละส่วนเข้าด้วยกัน สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 เช่น คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ ก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และกลายมาเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทุกคนต้องมีไว้เพื่อตอบสนองต่อการก้าวทันการเติบโตของโลก โลกในยุคศตวรรษที่ 21 นั้น ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เป็นยุคโลกาภิวัตน์ อันหมายถึงยุคแห่งการสื่อสารไร้พรมแดน ซึ่งเป็นผลจากการนำเครือข่ายโทรคมนาคมดิจิทัลมาร่วมกับการพัฒนานวัตกรรมและวิทยาการต่างๆ ซึ่งช่วยให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้น ภายในเวลาไม่กี่นาทีผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น การทำธุรกรรมทางการเงิน การติดต่อประสานงาน การประชุมทางไกล หรือการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ซึ่งจากการเติบโตนี้ จะเห็นได้ว่าทักษะทางเทคโนโลยีนั้นถือเป็นทักษะหนึ่งที่ทุกคนในยุคนี้จะต้องมี และรวมไปถึงทักษะสำคัญที่ใช้ในการสื่อสาร เช่น ภาษา ก็นับเป็นอีกทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญ สำหรับบทบาทของครูในศตวรรษที่ 21 นั้น ดร.ไพฑูรย์ ศิลารัตน์ ได้ให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ครูไทยในยุคศตวรรษที่ 21 จะต้องกลับมาดูการศึกษาโดยรวมของเรา ได้ปฏิรูปการศึกษาที่เน้นทักษะ เพื่อนำไปสู่การมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีคุณภาพแล้วหรือยัง เพราะขณะที่โลกตอนนี้มีการพัฒนาด้วยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมใหม่ๆ แต่เรายังคงเลือกที่จะเป็นผู้รับมากกว่าที่เป็นนักสร้างสรรค์เสียเอง ทำให้ประเทศไทยเราตกอยู่ในฐานะเป็นเพียงผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นมันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมการเรียนรู้ของเด็กไทยเสียใหม่ ให้รู้จักการสร้างสรรค์ ร่วมกับการวางแผน รู้จักแยกแยะ รู้จักประยุกต์ วิจัยค้นคว้า สร้างผลงาน วางแผนและประมวลผลเป็น ซึ่งตัวแปรที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือครู ซึ่งคุณลักษณะสำคัญ 7 ประการของครูในศตวรรษที่ 11 ที่ดร.ไพฑูรย์ ศิลารัตน์ได้ให้มุมมองไว้ มีดังนี้ 1. สร้างและบูรณาการความรู้ได้ ครูจะต้องสามารถบูรณาการความรู้ต่างๆ ที่มีมาใช้ในการสร้างสรรค์ และพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ 2. มีความคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ ครูจะต้องสอนให้เด็กมีทักษะกระบวนการคิด โดยสามารถคิดวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ 3. มีวิสัยทัศน์และตกผลึกทางความคิดเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เรียน ครูจะต้องเป็นคนมีวิสัยทัศน์ เน้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ โดยการส่งเสริมการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้เด็กตกผลึกทางความคิดได้ด้วยตนเอง และมีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน 4. ครูต้องรู้และเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ มีทักษะใหม่ๆ พร้อมทั้งชี้แนะข้อดีข้อเสียให้ผู้เรียนได้ ครูจะต้องสามารถใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษาได้หลากหลาย และสามารถชี้ให้เด็กเห็นถึงข้อดีข้อเสีย และการใช้เทคโนโลยีต่างๆ อย่างเหมาะสม 5. มีทักษะการสอนเด็กให้เติบโตเต็มศักยภาพ และสร้างผลงานใหม่ๆ ครูจะต้องส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กตามวัยและให้เด็กพัฒนาอย่างเต็มที่ตามศักยภาพของเด็ก และเน้นให้เด็กเปลี่ยนจากเป็นผู้รับกลายเป็นผู้พัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ 6. ต้องเข้มแข็งในจรรยาบรรณ คุณธรรม จริยธรรม และชักชวนให้คนอื่นๆทำเพื่อสังคม ครูจะต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาคุณธรรมจริยธรรม และเป็นบุคคลหนึ่งในสังคมที่ช่วยให้สมาชิกในสังคมนั้นๆ มีแนวทางในการปฏิบัติตนต่อตนเองและสังคมที่เหมาะสม 7. มีบทบาทนำด้านการสอนและวิชาชีพ พัฒนาคุณภาพของโรงเรียน และในวิชาชีพร่วมกับผู้บริหารมากขึ้น ครูจะต้องมีบทบาทต่อการส่งเสริมพัฒนา และประเมินผลการเรียนรู้ และวิชาชีพในโรงเรียน ร่วมกับบุคลากรผู้บริหารและชุมชน จากคุณลักษณะทั้ง 7 ข้อที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่า ลักษณะของครูในยุคศตวรรษที่ 21 นั้น เรื่องของการใช้เทคโนโลยีและการสร้างให้ผู้เรียนเป็นนักคิดและนักพัฒนา ถือเป็นหัวใจหลักในการส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งเป็นไปตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ครูจะเป็นผู้สอนอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ จะต้องให้เด็กเรียนรู้ด้วยตนเองด้วย โดยที่ครูออกแบบการเรียนรู้ เป็นผู้แนะนำ และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ให้กับเด็ก ทั้งนี้เพื่อให้เด็กสามารถสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งการสร้างสรรค์ด้วยตัวเองนี้คือแนวทางสำคัญ แห่งศตวรรษที่ 21 ที่มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องสร้างให้เกิดขึ้นกับการศึกษาไทยเป็นอย่างยิ่ง ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเว็บแอปพลิเคชันสื่อการสอน มีหลายๆ คนยังไม่รู้นะคะ ว่าหน้าตาเว็บแอปพลิเคชันสื่อการสอนเป็นอย่างไร เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเว็บแอปพลิเคชันสื่อการสอนกันเลยค่ะ ในยุคโควิดที่ทำให้ต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้าน เว็บแอปพลิเคชันสื่อการสอนเหมาะกับยุคการเรียนออนไลน์ เพราะอยู่ที่ไหนเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าใช้งานได้ตลอด เหมาะกับคุณแม่ที่เปิดให้ลูกเรียนออนไลน์ที่บ้าน ไม่ยุ่งยากซับซ้อนและใช้งานง่ายค่ะ ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีต่างๆ ได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดและรวดเร็ว คำว่าเว็บหรือเว็บไซต์ คงเป็นคำที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่ามันยังมีสิ่งที่เรียกว่าเว็บแอปพลิเคชันอยู่ด้วย และหลายคนก็ยังสับสนอยู่ว่ามันแตกต่างจากเว็บไซต์ปกติทั่วไปอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าเว็บแอปพลิเคชันคืออะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้าง เว็บแอปพลิเคชันคือแอปพลิเคชันประเภทหนึ่งที่เขียนขึ้นเพื่อใช้งาน โดยสามารถแสดงผ่านเบราว์เซอร์หรือเว็บเบราว์เซอร์ได้ โดยไม่ต้องติดตั้งแอป จึงทำให้เว็บแอปนั้นใช้เพียงแค่อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และเปิดเบราว์เซอร์ก็สามารถเริ่มใช้งานได้ทันที โดยปัจจุบันเว็บแอปพลิเคชันนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เว็บแอปพลิเคชันมุ่งไปที่ความเรียบง่าย สะอาด บางครั้งหน้าเว็บแอปพลิเคชันก็จะแสดงโปรแกรมและฟังก์ชันต่างๆ ขึ้นมาตรงๆ แบบไม่ตกแต่งอะไรมาก เนื่องจากต้องการให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานมันได้อย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมี QR Code สำหรับโทรศัพท์ผู้ปกครองทั้ง Android และ iOS เพื่อให้ผู้ปกครองนะคะ สแกน QR Code และติดตั้งเข้าไปในโทรศัพท์มือถือของผู้ปกครองค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว หน้าตาตัวแอปนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถกดเข้าไปในตัวแอปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก ก็ให้ผู้ปกครองสามารถใส่อีเมลและ password ที่ต้องการตั้งได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็กด create account ค่ะ หลังจากนั้นเราได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็กด login เข้าไปในตัวแอปได้เลยค่ะ เมื่อกดไปแล้วก็กดเข้าไปตรงสื่อการสอนค่ะ และเมื่อเข้าไปแล้วนะคะ หน้าตาตัวแอปของเราจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถเลือก ตอนนี้นะคะที่ฉันทำเป็นวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์อย่างละ 5 บทค่ะ ก็ต้องการดูบทไหน ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เราจะมีคลิปแต่ละบทค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย